สวัสดีจ้า คุณอามาแล้วจ้า วันนี้นะจ้าเราจะมาประกาศผลรางวัลนะคะ ผู้ที่ส่งรีวิวเข้ามาในแฟนเพจนะคะ pureplus.by.rtui นะจ๊ะ วันนี้เราก็เดินทางนะคะมาถ่ายทำกันถึงออฟฟิศกลางน้ำของเรานะจ๊ะ ซึ่งทำไมจ๊ะ ไม่มีฝาผนังค่ะ หลังคาก็รั่วนะจ๊ะ แล้วก็ทีมงานของเราก็เยอะมาก โดยอาก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ แล้วก็มีช่างภาพอีกหนึ่งท่านนะคะ แล้วเราก็ยังมีนะคะคนทำข้อมูลอีกหนึ่งท่านก็คือคนเดียวกับช่างภาพนะคะ แล้วเราก็มีนะคะฝ่าย ผลิตอีกคนนึงนะคะ ฝ่าย prop ซึ่งก็คือคนเดียวกับพิธีกรนะคะ เฮ้ย ก็ทำกันสองคนนี้แหละจ้ากับพี่ตั้มนี่แหละ พอกติกาของเรานะคะ เราจะมี Popular Vote นะคะ ผู้ที่จะได้รับคะแนนสูงสุดจากการโหวตกดไลค์แล้วก็แชร์นะคะ
สามรางวัล
ทางเราให้ 3 รางวัลนะคะ อันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 อันดับที่ 3 นะคะทำคะแนนไปได้ 117 แต้มนะคะ ก็เป็นไลค์ล้วนๆนะคะ คุณ พี่ทั้งคู่ที่โยธดีนะคะ ก็คือคนที่เขียนแบบนี้เบอร์ 1นะคะ 117 คะแนนนะคะ
117 คะแนนโอเคครับ
ท่านที่ 2 นะคะ ทำคะแนนไป 181 คะแนน คุณซีรี อิซรี ท่านนี้ทำคะแนนไปได้ 167 บวก 14 นะคะคุณ
เป็น 118 คะแนนนะครับ
ฉันบังไว้คนนี้เบอร์ 13 ซีรีอิซรี
เบอร์13นะครับ
แล้วก็พังพลาดไปเห็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ได้ไป 195 ไลค์กับอีก 19 แชร์ 214 แต้มคุณเอไพพีชัด
นี้
คุณเอ
ชวนมาทั้งโหวตทั้งหมู่บ้านเลย
นี่เพื่อนเยอะนะคะ แล้วก็มี
ได้
username หลาย username ด้วยโหวตให้ตัวเองแต่กดไลค์ให้ตัวเอง
<laughs> โหวตตัวเอง โอเค แบบ popular vote
นะคะ Popular Vote ผ่านไป 3 ขวดกระป๋องแล้ว
ต่อไป
ต่อไปเป็นรางวัลที่ทางคณะกรรมการนะคะ
ขวัญใจ
กรรมการบริหารของเราเนี่ยชื่นชอบนะคะ ก็ชอบทุกอันเลย แต่ว่าจำเป็นจะต้องให้ 1 อัน ก็เอ๊ะ ให้อีกอันละกัน อีกคนว่าอ้าว กูด้วยดิ อ้าว ก็เลยต้องให้ 3 รางวัลด้วยกันนะคะ
สามรางวัล
รางวัลแรกก็คือเป็นลูกสาวที่ซื้อให้คุณแม่ก็มีหลายคนที่ทั้งที่รีวิวมาทาง WhatsApp คุณอา หรือว่าที่รีวิวมาทางแฟนเพจ แต่น้องคนนี้ก็รีวิวมา2ทางทางแฟนเพจด้วย ก็คือคุณข้าวปุ้นนะคะ ซื้อไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็อาการปวดหลังก็คือหายไปเลยทำให้คุณแม่สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นก็คือ นั่งดูแรงเงาได้โดยไม่บ่น <laughs> ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ที่ศักยภาพของคุณแม่เนี่ย นั่งดูแรงเงาได้สบายขึ้นมาทันทีนะคะ ก็เป็นเด็กที่น่ารักมากซื้อให้คุณแม่นะคะ ท่านต่อไปนะคะที่ได้รับรางวัลรีวิวนะคะ ก็คือ ท่านนี้นะคะน้องคุณดวงใจนะคะ ส่งมาทั้งรูปด้วยแล้วก็อธิบายให้เราฟังด้วยแต่เกือบโดนหักคะแนนตรงที่ปลอลดราคาอีกได้ไหมคะ คนอื่นเขาบอกว่าคุณอาอย่าขึ้นราคาเลยนะคะ แต่คุณดวงใจบอกปลอลดราคาโอ้ย ปลอลดราคาได้ไหมคะ เฮ้ยจะโดนหักคะแนนแล้วไหมคุณดวงใจ แต่ก็ให้นางไปนะคะถ่ายภาพอย่างละเอียดคมชัดมากก็ถือว่าการถ่ายภาพก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะทำให้เราได้เปรียบเทียบของตัวเองด้วยว่าผลลัพธ์จากการกินดีแค่ไหนอีกหนึ่งท่านชอบตรงที่ นางก็ไม่อยากจะให้ใครเห็นหน้านาง แต่นางก็ทำเพื่อคุณอานะคะเพราะว่า ไม่อยากจะเปิดเผยหน้าเต็มตอนนี้สวยแล้วเห็นไหม แสงเสริงอะไรก็คือแสงเดียวกันนะคะแล้วก็ได้ผลดีมากๆคือถ่ายภาพเอาไว้เหมือนที่คุณอาบอกนะคะ อุตส่าห์ส่งหน้ามาแล้วบอกว่าไม่อยากเปิดเผยหน้าเต็มเพราะว่าสวยมากกลัวคนจะแตกตื่น เอาละจ้ะช่วงนี้นางช็อตด้วยถ้าช็อตอยู่ได้กินฟรีจะดีมากๆก็ได้กินฟรีนะจ๊ะ ต่อไปเราจะเหลือคอลลาเจนอีก3กระปุกใช่ไหมคะเราจะจับฉลากแจกเหลือ3 จริงป่ะเหลือแค่ 2อ๋อ
สองครับเหลือสอง เพราะเราแจกแปดรางวัลไปแล้วหก
ใช่6แล้ว อ่ะต่อไปอีก2กระปุกเป็นผู้โชคดีจับฉลากนะคะ
ดูถ้วยจับรางวัล
เพราะว่าคนส่งมาเยอะมากเราก็เลยไปซื้อภาชนะเตรียมเอาไว้นึกว่าจะส่งเต็ม แล้วก็มีปุ๊กปิ๊กกรุบกริบแต่เชื่อว่าเดือนหน้าคงจะมีเยอะนะคะ เดี๋ยวคุณแอร์
อ่ะเดือนที่แล้วก็พูดอย่างนี้
อ้าวเฮ้ย ก็พูดไว้ก่อนไหม คืออย่างน้อยให้คนมาซื้อก่อนเถอะว่าเรื่องรีวิวว่าไปอีกอย่างเพราะว่าตอนนี้แบกต้นทุนอยู่มากมายเหลือเกินเต็มบ้าน ใจไม่ดีเลยนะมาซื้อเยอะๆ แต่ก็คุณลูกค้าก็ช่วยกันแนะนำให้เพื่อนมากินตามนี่ท่านแรกหมายเลข7คุณ อ่านหน่อยสิต่ำ
จีพลอย
คุณจิพลอยจิพลอย
จิบลอยจีพลอยหรือจิบลอยก็ไม่รู้
นะคะวีนด้วย ใช่ไหม
ครับ
นะคะรับไปนะคะเดี๋ยวทางทีมงานติดต่อไปอีกหนึ่งรางวัล เฮ้ยนูน
ไม่ใช่
อ่ะ คุณเบอร์9เหรอ
ตีลังกาครับผม
คุณดาวอ่ะ คุณดาว พงศวัสดิ์นะคะขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกท่าน
ปรบมือ
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
จากขีพยางค์
ข้างบ้านสักขีพยานเฮ้ยไม่ต้องมาอู้แต่ละอู้ข้างบ้านจะอยู่ถึง40ไหมเอาล่ะตอนนี้นะคะคุณอาก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะอย่างน้อยๆการที่เราถ่ายรูปเช็คตัวเองหรือหมั่นสังเกตตัวเองแล้วก็รีวิวมาบอกคนอื่นว่าได้ผลอย่างไรตามความเป็นจริงนะคะไม่เวอร์ไม่โกหกก็จะเป็นกุศลที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นแล้วดีเผื่อปัญหาที่เขามีอยู่จะได้ถูกแก้ไขง่ายๆแค่กินเพียวพลัสให้ตรงต่อเวลาแค่นั้นเอง ก็ขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีจ้า ขอบคุณนะ นางหาลูกค้ามาให้ดีดี